ถ้าคุณเกิดราศีตุลเดือนมกราคมปี 2569 นี้ ไม่ใช่เดือนที่สบายแต่เป็นเดือนที่สำคัญมาก นี่คือเดือนที่จักรวาลกำลังถามคุณตรงๆว่าชีวิตที่คุณกำลังใช้อยู่ตอนนี้ เป็นชีวิตที่คุณเลือกจริงๆ หรือเป็นชีวิตที่คุณยอมยอมไปเพราะไม่อยากมีปัญหา ราศีตุลเป็นราศีของความสมดุล แต่ความจริงที่คนตุลไม่ค่อยพูดคือ คุณมักรักษาสมดุลของคนอื่น จนลืมรักษาสมดุลของตัวเอง ในเดือนมกราคมปี 2569 คือเดือนที่ความจริงข้อนี้จะชัดมาก นะฮะ คือโครงสร้างของดาวเนี่ยในเดือนมกราคมที่กระทบกับราศีตุลดาวสำคัญที่โคจรเด่น ดาวเกตเข้าราศีมีน ดาวพุธอังคารอาทิตย์ศุกร์รวมพลังในเรือนที่ 4 ของคุณ และพุธยกเข้าสู่ราศีกุมช่วงปลายเดือนในเรือนที่5ฉะนั้นนะครับแปลสั้นๆ บ้านใจงานความสัมพันธ์ใกล้ตัวจะเป็นเวทีหลักของเดือนนี้ 1. เรื่องบ้านเรื่องครอบครัวและใจลึกๆ ดาวหลายดวงรวมกันในเรือนที่ 4 เรือนที่ 4 คือบ้านครอบครัว ฐานชีวิตความรู้สึกปลอดภัยสำหรับคนราศีตุลเดือนนี้จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดบ่อยมาก คิดเรื่องย้ายบ้าน ซ่อมบ้าน เปลี่ยนบรรยากาศในบ้าน มีเรื่องต้องกลับไปจัดการกับครอบครัว ผู้ใหญ่พ่อแม่ บางคนต้องรับบทเสาหลักแบบไม่ได้ตั้งใจ หรือรู้สึกว่าบ้านไม่ใช่ที่พักใจเหมือนเดิม นี่ไม่ใช่โทษแต่มันคือบทเรียน ดาวอังคารในเรือนที่ 4ทำให้เกิดความตึงเครียดในบ้านง่าย คำพูดแรงๆการเถียงเรื่องเก่าถูกขุดขึ้นมาคำเตือนสำคัญมากนะครับ เดือนนี้อย่าใช้อารมณ์ตัดสินเรื่องครอบครัว เพราะคำพูดบางคำอาจกลายเป็นรอยร้าวยาวทั้งปี 2. การงานทำเยอะแต่ใจไม่ค่อยนิ่ง แม้เรื่องการงานตรงๆจะไม่โดนดาวใหญ่ แต่มันเล็งนะ ฮะมีดาวหลายดวงไปกระจุกและเล็ง แต่เพราะใจไม่สงบงานเลยรู้สึกหนักกว่าความเป็นจริง เหตุการณ์ที่ชาวราศีตุลจะเจอ งานที่เกี่ยวกับบ้านอสังหาเอกสารที่ดินสัญญาอาจจะเกิดขึ้น หรืองานที่ต้องทำแทนคนอื่น งานเร่งด่วนจากผู้ใหญ่ ความรู้สึกว่าฉันทำเยอะแต่ไม่มีใครเห็น นี่คือผลของอาทิตย์อังคารศุกร์ในจุดที่ 4 งานไปกระทบใจโดยตรง ถ้าคุณเป็นคนทำงานในองค์กรจะรู้สึกอยากเปลี่ยนแต่ยังไม่กล้า และเริ่มตั้งคำถามว่าทำไปเพื่ออะไร ถ้าคุณทำธุรกิจเดือนนี้เหมาะกับการจัดโครงสร้างมากกว่าขยาย เคลียร์ต้นทุนเคลียร์ระบบมากกว่าลุยเพิ่ม 3. การเงินเงินเข้าออกเร็วแต่ไม่ค่อยเหลือ เดือนนี้เงินของราศีตุลมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านครอบครัวรถที่อยู่อาศัย จ่ายเพราะความจำเป็นมากกว่าความอยาก มีค่าใช้จ่ายที่ไม่อยู่ในแผน ข่าวดีคือยังไม่ถึงขั้นขาดมือ มีคนช่วยมีทางแก้เฉพาะหน้า ข่าวที่ต้องระวังอย่าเอาเงินไปแก้ปัญหาอารมณ์ อย่าซื้อของแพงเพื่อปลอบใจตัวเอง ดังนั้นเดือนนี้เงินไม่หายเพราะดวงแต่หายเพราะความเครียด ดาวการเงินยกได้ตำแหน่งมหาอุด ในจุดที่4บางคนเสียเงินไปกับบ้านกับรถกับคนในครอบครัวกับคนที่รักนะบางคนได้ใช้จ่ายเกี่ยวกับยวดยานพาหนะหลักทรัพย์นะฮะที่อยู่อาศัยหรือได้ไปพักผ่อนดาวอังคารเป็นมหาอุดเนี่ยบางคนเนี่ยจะได้เงินก้อนใหญ่คือตั้งแต่กลางเดือนกุมภาไปกลางเดือนมกราไปจนถึงปลายเดือนกุมภาเนี่ยดาวอังคารยกไป45วันเนี่ยคุณมีโอกาสรวบรวมเงินก้อนได้หรือมีเหตุการณ์ให้ได้เงินก้อนโตนะบางคนพบรักเจอคู่หรือเจอต่างเพศที่มีบารมีมีขั้นมีตำแหน่ง คือในดวงชะตาถ้ามีคู่เดือนนี้จะมีบทสนทนาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเรื่องอนาคตจริงจังเรื่องความมั่นคงบางคู่จะรู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่เข้าใจ หรือเป็นเราเป็นฝ่ายประคองอยู่คนเดียวความสัมพันธ์ที่แข็งแรงจะลึกขึ้นถ้าฝืนๆจะเริ่มอึดอัดมาก ถ้าคุณโสดนะครับคุณจะไม่อยากเริ่มอะไรใหม่ง่ายๆเพราะใจยังไม่ว่างจริงแต่ถ้ามีคนเข้ามามักเป็นคนจาก ที่ทำงานหรือคนที่มีภาระชีวิตเยอะเหมือนคุณก็ได้เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะครับ ด้านสุขภาพคุณอาจดาวเกตเนี่ยเข้าจุดที่6ในราศีมีนคุณอาจจะเหนื่อยใจง่ายเบื่อง่ายหมดแรงกับเรื่องเดิมๆอาการที่พบบ่อยบางทีอาจจะนอนไม่ลึกปวดหัวเครียดระบบย่อยนะอยากอยู่เงียบๆคนเดียวคำแนะนำเดือนนี้อย่าฝืนเข้าสังคมการอยู่เงียบๆไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือการฟื้นพลัง คันจุงนักจิตวิเคราะห์ระดับโลกเคยกล่าวไว้ว่าสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงมักเป็นสิ่งที่คุณต้องเผชิญเพื่อเติบโต ในเดือนมกราคมปี 2569 ไม่ได้มาเพื่อทำให้ราศีตุลลำบากแต่มาเพื่อให้คุณซื่อสัตย์กับใจตัวเองฉะนั้นถ้าคุณกล้าฟังใจเดือนถัดไปชีวิตจะเริ่มเบาขึ้นอย่างชัดเจนสรุปสั้นๆเดือนมกราคมนะครับเดือนที่ราศีตุลต้องตั้งหลักก่อนจะตั้งตัวดาวพฤหัสบดียังอยู่ในจุดสุภะผู้ใหญ่ยังหนุนเครือข่ายยังนำความเจริญมาให้นะฮะยังพยายามสร้าง connection สร้างเครือข่ายมากๆจะเป็นผลดีในปีนี้ดาว connection ดาวเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยอยู่ในจุดสุภะแล้วก็จะเข้าเป็นมหาอุดอีกรอบหนึ่งก็คือประมาณพฤษภาคมเพราะฉะนั้นปีนี้ราศีตุลเนี่ยหลังครึ่งปีหลังเนี่ย สิ่งใดที่ดีจะปรากฏเป็นผลสิ่งใดไม่ดีเนี่ยมันก็จะได้เลิกและมีสิ่งใหม่มาแทนเพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสอยู่จุดสุภะแล้วจะเข้าเรือนการงานงานเจริญก้าวหน้าแน่นอนปีนี้เพราะฉะนั้นช่วง5 เดือนนี้ดาวพฤหัสอยู่จุดสุภะสุภะแปลว่าการศึกษาการพัฒนาตัวเองการเรียนรู้ระดับสูงการพัฒนาจิตวิญญาณการเปลี่ยนความเชื่อการเปลี่ยน mindset ช่วงนี้เหมาะเรียนรู้ศึกษาสิ่งต่างๆในแขนงใหม่ๆและจะได้องค์ความรู้ดีๆนะพอคุณเรียนรู้ในช่วงนี้นะครับหลังวันที่ประมาณพฤษภาปี69เนี่ย31พฤษภาไปเนี่ย พฤหัสเข้าเรือนการงานสิ่งที่ทำสิ่งที่เรียนมาสิ่งที่ทำจะก่อผลต่องานต่ออาชีพหรือต่อภาระหรือต่อ ความเป็นไปหรือบทเรียนชีวิตคุณที่คุณทำก็จะมีความสำเร็จเป็นช่วงที่จะรับผลของดาวพฤหัสที่เข้าในเรือนการงานนะความสำเร็จหรือสิ่งต่างๆที่ทำจะมีมุมดีๆ เพราะนั้นช่วงนี้พัฒนาตัวเองให้มากแนะนำเลยคุณเคยสังเกตไหมครับว่ายิ่งทำงานหนักขึ้นทุกปีแต่เงินกลับเหลือน้อยลงทุกปี ในเดือนมกราคมปี 2569 ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนปีในปฏิทิน แต่มันคือช่วงที่โครงสร้างชีวิตเริ่มรีเซ็ตจริงๆ ถ้าช่วงที่ผ่านมาคุณเจอแบบนี้เงินเข้าช้ากว่าเงินออก ตั้งใจเก็บเงินแต่ไม่เคยถึงเป้า โอกาสดีเข้ามาแต่ตัดสินใจพลาดซ้ำๆ รายจ่ายแทรกไม่รู้ที่มา เหนื่อยขึ้นแต่ชีวิตยังไม่ขยับ ถ้าอย่างน้อย 2 ถึง 3 ข้อนี้ตรง ผมขอพูดตรงๆนะครับ นี่ไม่ใช่ดวงตกและไม่ใช่คุณไม่เก่ง แต่มันคือคุณกำลังใช้วิธีหาเงินและการตัดสินใจที่ไม่ตรงกับโครงสร้างดวงของตัวเอง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่อายุ 12 แต่จนถึงปัจจุบันเนี่ยผมศึกษาวิชาโหราศาสตร์เนี่ยหลายแขนงพร้อมกัน ไม่ใช่แค่ศาสตร์เดียว ทั้งโหราศาสตร์สากล โหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ยูเรเนียน โหราศาสตร์ภารตะ โหราศาสตร์จีน และสิ่งที่ผมทำมากกว่าการทำนายคือ ผมนำดวงวันเดือนปีเกิดเนี่ยมหาเศรษฐีระดับโลก มาวิเคราะห์เทียบข้ามตำรา ข้ามระบบ ข้ามศาสตร์ เพื่อดูว่าอะไรคือรูปแบบที่เกิดซ้ำอะไรคือโครงสร้างการตัดสินใจซ้ำที่ทำให้คนบางกลุ่มสร้างความมั่งคั่งได้จริง ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว แต่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และสิ่งที่ค้นพบชัดมากคือ มหาเศรษฐีไม่ได้รวยเพราะโชค แต่รวยเพราะเขาใช้วิธีตัดสินใจเรื่องเงิน ที่สอดคล้องกับโครงสร้างดวงของตัวเอง โดยที่หลายคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำฉะนั้นในเชิงโหราศาสตร์เชิงโครงสร้างนะตั้งแต่ยุคบาบิโลนเนี่ยเขาแบ่งกลุ่มคนทั่วโลกออกเป็นเพียง 12 กลุ่ม เป็นโครงสร้างราศี ราศีเนี่ยไม่ใช่เรื่องโชค แต่คือนิสัยการตัดสินใจซ้ำๆที่ทำให้บางคนรวย บางคนวนลูปทั้งชีวิต จากประสบการณ์ที่ผมดูดวงให้นักธุรกิจ และคนที่มีทรัพย์สินจริงจำนวนมาก ผมเห็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันคือคนรวยไม่ได้ใช้สูตรเดียวกัน แต่ทุกคนใช้สูตรที่ถูกกับราศีของตัวเอง และนี่คือเหตุผลที่ผมสร้างคอร์ส100 กฎแห่งความมั่งคั่ง เฉพาะราศีเกิด กฎทุกข้อในคอร์สนี้ไม่ได้คิดขึ้นจากความเชื่อ แต่กลั่นจากโครงสร้างที่เกิดซ้ำจริง ของคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกในราศีเดียวกับคุณสำคัญมากนะครับคอร์สนี้ไม่ใช่การดูดวงเพิ่ม แต่คือการทำให้คุณรู้ว่า ราศีของคุณควรหาเงินจากทางไหน ควรเสี่ยงหรือควรรอ ควรปิดรอยรั่วก่อนหรือเร่งรายได้ก่อน และควรหยุดนิสัยแบบไหนทันทีถ้าไม่อยากพังซ้ำผมขอพูดตรงๆเลย ถ้าคุณยังใช้สูตรการเงินของคนอื่น ต่อให้คุณดูดวงแม่นแค่ไหนนะครับ ชีวิตการเงินก็จะวนลูปอยู่ที่เดิม ไม่ว่าจะกี่ปีกี่เดือน แต่ถ้าคุณใช้กฎที่ออกแบบมาสำหรับราศีของคุณโดยเฉพาะในปี 69 จะไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะฮะมกราคมปีนี้ผมอยากให้คุณคิดว่าของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองที่คุ้มที่สุด คือการเปลี่ยนโครงสร้างชีวิตการเงิน ผมอยากให้คุณถามตัวเองตรงๆ เพียงข้อเดียว ถ้าอีก1 ปีข้างหน้า ชีวิตการเงินยังเหมือนเดิม ฉันโอเคไหม ถ้าคำตอบคือไม่ให้พิมพ์คำว่าพร้อมมั่งคั่ง และตามด้วยราศีที่คุณเกิดทักไปหาแอดมินที่ใต้รูปโปรไฟล์หรือหน้าช่อง ทีมงานจะส่งรายละเอียดให้ทันทีเพราะคนที่เปลี่ยนชีวิตได้ไม่ใช่คนที่รู้ดวงมากที่สุดแต่คือคนที่ลงมือแก้ดวงของตัวเองจริงๆอย่างมีเคสผู้หญิงคนหนึ่งนะเป็นนักเรียนในคอร์สนี้เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวตกงานไม่มีเงินมีภาระที่ต้องเลี้ยงลูกและยอมรับตรงๆว่าไม่รู้จะเดินต่อยังไง นะเธอบอกว่าเธอไม่ได้มาเรียนคอร์สนี้เพราะหวังรวยเร็วแต่เธอมาด้วยคำถามเดียวคือหนูไม่อยากพลาดซ้ำหนูอยากตัดสินใจให้ถูกสักครั้งในชีวิต สิ่งที่เธอทำไม่ใช่การเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดไม่ใช่การเสี่ยงแบบบ้าบิ่นไม่ใช่การทำทุกกฎเธอเลือกใช้เพียงไม่กี่กฎที่ตรงกับโครงสร้างราศีที่เธอเกิดและนิสัยการตัดสินใจของตัวเองจริงๆเธอหยุดทำบางอย่างทันทีที่ไม่เหมาะกับดวงตัวเองและเริ่มขยับในจังหวะที่เธอไม่กล้าเคยขยับมาก่อนผลลัพธ์คือภายใน35วันเงินก้อนแรกระดับ2ล้านเข้ามาในชีวิตเธอจริงฉะนั้น ประโยคที่เขาพูดพิมพ์มาบอกในไลน์ว่าหนูไม่ได้เก่งขึ้นหนูไม่ได้โชคดีขึ้นหนูแค่เลิกใช้วิธีที่ผิดกับดวงของตัวเองฉะนั้นประเด็นมันไม่ใช่เงิน2ล้านและไม่ใช่ระยะเวลา35วันแต่คือความจริงที่ว่าถ้า คนที่อยู่ในจุดไม่มีงานไม่มีเงินและมีภาระชีวิตสูงยังสามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้ด้วยการตัดสินใจให้ตรงกับดวงตัวเองคุณเองก็ไม่จำเป็นต้องวนลูปแบบเดิมอีกต่อไปก็ทักไปหาแอดมินเลยพร้อมมั่งคั่ง